อ่าแล้วก็พัฒนาทีมงานให้ดีนะครับขยายงานและสามกรแล้วก็พัฒนาทีมงานนะครับคนไหนพัฒนาได้พัฒนา คนไหนพัฒนาไม่ได้สตาร์ทไปก่อน จริงป่ะ มีไหม มี พระพุทธเจ้าบอกมีบัวสี่เหล่าเลย ผมขอเพิ่มอีกเหล่าเหล่าที่ห้าไอ้พวกบัวใต้น้ำบัวใต้โคลนตมแล้วโดนหินทับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปผุดไปเกิดกับมันหรอก มันมีแต่ปัญหาจะไม่ทันโทรไปโอ้โหผมพอต่อเราติดมันใส่ปัญหามาเลย คุยอะไรไม่รู้มันแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยพวกนี้เอาปัญหาเป็นตัวตั้งอย่างนี้ไม่สำเร็จถูกไหมคนสำเร็จแล้วนั่งอยู่ที่นี่เรารู้เราเอาความสำเร็จแล้วความสุขเป็นตัวตั้งถูกไหมครับ เรางานเป็นตัวตั้งคนสำเร็จทุกส่วนใหญ่คิดอย่างนี้หมดนะแล้วก็สำเร็จเพราะเราเอาความสำเร็จเรางานตัวตั้งแต่คนที่ไม่สำเร็จคือเอาปัญหาเป็นตัวตั้ง ปัญหาไม่ใช่ตัวตั้ง ปัญหาเป็นแค่เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จเพราะบอกอย่าหนีปัญหานะครับเพราะปัญหาเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จอยากสำเร็จต้องอยู่กับปัญหาให้ได้ ควบคุมปัญหาให้ได้อย่าให้ปัญหาควบคุมเรานะผมเคยมีลูกมีสมาชิกบางคนก็ถามพี่สักการะถามจริงว่าพี่เคยมีปัญหาไหม อืมแล้วยังไม่ทันตอบเลยแล้วมันมีปัญหาไหนที่พี่แก้ไม่ได้ไหม มีมีไหม ผมบอกว่านี่แหละมึงนี่แหละเป็นปัญหาของกู แล้วก็ที่แก้ไม่ได้ก็มึงนี่แหละ มึงอะไรนักหนาวะ ทำงานไปเถอะ เออ เลยไปถามเอางี้เดี๋ยวจะบอกกันหนึ่งปัญหา อ่าถ้าคิดว่าถ้ามีพรุ่งนี้คิดว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศไหน ทิศไหนครับ ตะวันออก ถ้าบางคนมองว่าทำไมมันไม่ขึ้นตะวันตก น่าปัญหาของมัน มันเป็นธรรมชาติอ่ะไอ้งานบางงานมันก็ต้องเป็นธรรมชาติของมันถูกไหมอ่าบางพี่ทำไงดีไอ้คนที่เราชวนมาสิบคนมันจะทำหมดเลยสิบคน เออ มันไม่ต้องทำอะไรหรอกมันไม่ทำหมดหรอกสิบคนน่ะถ้ามาตามบทสิบคนสันนิษฐานได้เลยว่ามันปัญญาอ่อนทั้งสิบคน คือมันเดินน้ำลายยืดหมดเลยสิบคนมึงหันซ้ายมันซ้ายมึงฝั่งขวามันขวาเนี่ยไอ้นี่ปัญญาอ่อนทั้งทีม ถ้าธรรมชาติจริงๆมาสิบคนมันต้องดื้อเจ็ด สำเร็จสามเอออย่างนี้พอเข้าท่าอย่างนี้ก็เรียกว่าเข้าเกณฑ์หน่อยถูกไหมเพราะบางอย่างบางอย่างจะมีธรรมชาติของมันโอเคค่อยๆฟังไปแล้วอ่ะดูต่อ นะครับ จะหมดหรือยัง นะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับจะจบแล้วทำงานอย่างสม่ำเสมอครับวิธีการถูกต้องคือต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องรวมทั้งนานพอ สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง อ่าไม่ไม่บางคนนะเริ่มทำสองอาทิตย์แล้วทุ่มเทเหมือนกับ เหมือนกับอะไรมันจี้โดนใจต่อมอยากรวยมันแตกอะ ลุยลุยสองอาทิตย์พอผ่านอาทิตย์ที่สาม เขาเรียกอะไรเดียวมันเหมือนไฟมันช็อตดับเดียวฟิวขาดเลยไป หายเงียบเก็บไปเลยพอไม่มีอะไรก็ตื้อตื้อตื้อไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเหมือนแบบ ฟิวขาดไปเฉยๆนะเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอ ทำทำธุรกิจนี้เราต้องการประเภททุกวันวันละสองชั่วโมงทุกวันวันละสามชั่วโมงทุกวันวันละสองชั่วโมงทุกวันวันละสามชั่วโมงทุกวันวันละสองชั่วโมงทุกวันวันละสามชั่วโมงอย่างเงี้ยสำเร็จ ถ้าท่านทำงานประจำอยู่นะ แต่ถ้าท่านไม่ทำงานประจำท่านทำกิฟฟารีนอย่างเดียวอยู่แล้วก็ทุกวันวันละแปดชั่วโมงเท่างานประจำ แต่ถ้าไม่ถ้าทำงานประจำอยู่ก็ทุกวันวันละสองสามชั่วโมงขอให้ทุกวัน อย่าทำประเภทวันนี้ทำไปเลยตีสอง โอ้โหคุณนับกี่ชั่วโมงวะเนี่ยขอเฮ้ยมันเลยมันปาไปตั้งหกชั่วโมงขอโทษแทนสามวันได้ไหมหยุดสามวัน ไม่ได้ ร้านต้องเปิดทุกวันถูกไหมครับนะเปิดร้านต้องเปิดทุกวันไหม เออวันนี้มาเปิดเรากินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำเราวันนี้ขอปิดเหนื่อย แล้วไม่บอกด้วยจะไปกี่วัน พอไปทีปิดเหนื่อย วันพรุ่งนี้จะไปกินมันไหมครับ ไม่ไปแล้วกลัวเจอป้ายเหนื่อยอีก เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเหมือนกันถูกไหมเราต้องทำทุกวันถ้าทำทุกวันนะครับ ทีนี้เราโทรหาใครไม่ต้องกลัวครับรู้ไหม เสียงเราหน้าเราคือ Giffarine ไม่ต้องบอกว่าจะมาเก็บยอดไม่ต้องบอกคุยสวัสดีครับผม ผมสักการะนะอ๋อมันรู้แล้วว่า Giffarine มันสั่งมาเลยตามสายมาถึงสั่งออเดอร์มาเลย เพราะฉะนั้นบางทีไปคุยคนอื่นนะครับโทรศัพท์หาลูกทีมหลานทีมเหลนทีมหรือองค์กรหรือผู้มุ่งหวังไม่จำเป็นต้องคุยเรื่อง Giffarine ทุกครั้งก็ได้เพราะเสียงเราคือเสียง ใช่ป่ะ เผลอเบอร์เรามันเมมนะตาย Giffarine นะครับระบบทวีคูณถ้ามาทำไหมครับระบบทวีคูณเนี่ยจะส่งผลมากแต่ให้รู้ดีนะมันต้องนานพอมันจะส่งผลมากแต่เมื่อมันนานพอด้วย นะครับนี่ครับ เขาบอกว่าคนทำ Giffarine อย่างถูกวิธีนะต้องดูนี่ครับยิ่งทำนาน เพื่อนต้องยิ่งมาก ถูกไหม ยิ่งทำนานคนต้องยิ่งรัก ถ้ายิ่งทำนานต้องเหลือกูคนเดียว ทำตามนั้นมีแต่คนไม่รักมีแต่คนเกลียดเดินไปไหนคนแตกเออเลยไอ้นี่มาแล้ว อย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมครับ ถูกไหม ยิ่งทำนานนะครับคนจะแสดงว่านี่คือชีวิตจริงด้วยจริงไหมถ้าเรามีเงินมากก็ไม่เหลือเพื่อนเลยไม่เหลือใครคบเลยไม่เหลือใครเลยคนหนีเราตลอดเลยมีความสุขเหรอครับ ไม่มี ยืนยันนะเชื่อผมเถอะครับท่านไม่อยากได้เงินขนาดนั้นหรอก อยากท่านไม่อยากได้เงินจนไม่เหลือใครคบเราเลยแม้แต่คนเดียวหรอกครับ ท่านอยากได้เงินมาจริงจริงไหม แต่ไม่อยากได้เงินจนขนาดไม่เหลือใครคบเราหรอก เราอยากได้เงินเราอยากมีเพื่อนเราอยากจะมีคนที่เรารักด้วยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจงทำตัวให้เป็นที่รักของทุกคน เคยไหมครับเคยให้กำลังใจคนอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกทีมหลานทีมตัวเองบ้าง ถ้าเคยท่านกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่ควรทำ เพราะอย่าลืมว่าวันหนึ่งที่ท่านเข้ามาท่านไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของท่านคนเดียวท่านประสบความสำเร็จจากความสามารถของบริษัทด้วยของ sideline ด้วยและของคนดีๆที่อยู่ใน Giffarine ด้วยจริงไหมครับ ต่อไปความจริงหน่อยครับ ยิ่งทำนานยิ่งดูดี ไม่จะเข้ามาใหม่ๆโอ้ดูเลิศหรูมากเลย ยิ่งทำนานยิ่งโซ ยิ่งทำนานยิ่งโซ ยิ่งทำนานยิ่งโซกลายเป็นคนก็นั่งนึก เห็นมันทำ Giffarine ใหม่มันดูดีมากเลยนะเห็นมันหิ้ว Giffarine แล้วมันก็ดูดียิ่งทำนานยิ่งดูแย่ยิ่งดูแย่ตายแล้วกูอยากจะเข้าไปทำกูไม่ทำดีกว่าเพราะบางคนบางคนก็สังเกตเราอยู่จริงไหมครับ อ่าเป็นไปได้นะ และให้รู้ตัวเลยนะครับว่าขณะที่ท่านกำลังทุ่มเททำธุรกิจ Giffarine อยู่มีคนจำนวนหนึ่ง คอยจับตาจับจ้องมองท่านอยู่ เมื่อไรท่านประสบความสำเร็จเมื่อไรท่านซื้อรถใหม่เมื่อไรท่านซื้อบ้านใหม่เมื่อไรท่านแต่งตัวดีๆคนเหล่านั้นจะค่อยๆทยอยเข้ามาเช่นเช่นแม่เหล็กแรงๆจะดึงดูดแม่เหล็กด้วยกัน แม่เหล็กเท่านั้นจะดึงดูดแม่เหล็กได้ถูกไหมพลาสติกดึงดูดแม่เหล็กได้ไหมครับ ไม่ได้ทำตัวตัวเองเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กอย่างดีแม่เหล็กดูดีทำตัวให้ดูดีแต่งตัวดีๆครับเป็นไปได้ก็แต่งตัวอย่างนี้ดูดีนะครับ พยายามเต็มที่มาเป็นสิบปีแล้วคนใดขนาดนี้นะ นะอ่ะนะสรุปวันนี้ฟังมาถึงตรงนี้จะได้มากจะได้น้อยอย่างไรไม่ว่าแต่สิ่งนี้อยากให้รู้เอาไว้เพราะนี่คือ หัวใจสำคัญ Giffarine เลยครับใน Giffarine ยิ่งนานยิ่งดี เพราะมันเป็นธุรกิจระยะยาวหรือที่เรียกว่า long term เป็นธุรกิจของครอบครัวเป็นธุรกิจของตระกูลเรา สิ่งที่ผมพูดมาเกือบทั้งหมดจะลืมอะไรบ้างผมไม่ว่าแต่ผมขอให้จำไม่ได้ว่ายิ่งนานยิ่งดี ผมพิสูจน์ไปแล้วสิบสี่ปี ยิ่งนานยิ่งดี อย่าไปไหนนะครับ ถ้าปากผมไหมจะไม่ไปไหน รู้นะครับว่ายิ่งนานยิ่งดีขนาดไหนรู้ไหม ผมอยู่กับ Giffarine อาจจะไม่มากเท่ารุ่นพี่ๆหลายๆท่านผมอยู่กับ Giffarine ตั้งแต่ปีสี่สิบเห็นตั้งแต่ Giffarine มีสินค้ามีศูนย์สองยี่สิบกว่าศูนย์ มีสินค้าสองร้อยกว่ารายการ ตอนนี้มีร้อยกับเก้าหรือร้อยกับสิบศูนย์แล้วถูกไหมครับ ร้อยสิบเอ็ดแล้ว แล้วมีสินค้าสองสามพันรายการแล้วถูกไหม แล้วต่อไปถ้าเกิดท่านเห็นศูนย์ Giffarine สักทำไปสักสิบปีห้าปีเจอศูนย์ Giffarine สักห้าร้อยศูนย์ จะเป็นยังไง นึกภาพ แล้วตัวท่านมีองค์กรคนละสองหมื่นคนจะเป็นยังไง แล้วตอนนั้น Giffarine มี น้ำปลา Giffarine ต้องดีจริงดีไหม อ่าไม่รู้ว่าเงินเดือนใครออกมาเจอ ปลากระป๋องตาสามพาราไดซ์ อ่าอ่าอ่า ประมาณน่ะถ้าของออกมาโอ้โห ซุปเปอร์มาร์เก็ต Giffarine ขนาดใหญ่แผนกเครื่องสำอางแผนกอาหารถูกไหมแผนกไก่ไก่สด Giffarine ผักปลอดสารพิษ Giffarine เงินเดือนก็ออกมาซื้อที่ Giffarine หมดเลยถ้าเป็นลูกทีมมาซื้อสามหมื่นคนห้าหมื่นคนเงินเดือนออกมาซื้อคนละสามพันคนละห้าพันซื้อทุกอย่างที่ Giffarine หมดดีไหมครับ นี่แหละครับ อย่าออกไปนะถ้าไม่ออกได้เห็นแน่ สุดท้าย ต่อมันต่อมันแม่ค้าในตลาดเลย นะอันนี้มีอันนึงอ่ะสุดท้ายอันนี้เป็นของฝากจากเพื่อนๆนะครับบอกว่าเนี่ยอยู่กันนะครับอันนี้คือเพื่อนกันเราอยู่ในธุรกิจ Giffarine ด้วยกันรักกันนะครับเขาบอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังอันนี้ทุกคนได้ยินมานานแล้วอยู่ยืนสแตนแล้วนะ อยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดจริงนะครับอยู่คนเดียวระวังความคิด อย่าไปเผลอ อะไรที่คิดอะไรแวบๆไม่ดีก็มาตัดทิ้งนะครับแล้วอยู่กับ downline อยู่องค์กรอยู่กับ sideline อยู่กับเพื่อนๆระวังคำพูด พูดอะไรไปแล้วถ้าไม่เกิดสิ่งดีๆกับเพื่อนไม่เกิดสิ่งดีๆกับ sideline ไม่เกิดสิ่งดีๆกับ downline ไม่เกิดสิ่งดีๆกับไลน์อย่าพูด เพราะพูดไปท่านก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาหรอก นี่คือความจริง ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะว่าท่านเริ่มตำแหน่งสูงขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องยิ่งระวัง เพราะฉะนั้นสิ่งดีง่ายๆสุดก็คือถ้าจะออกจากปากเราต้องคิดก่อน แล้วก็จะพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นบวกเท่านั้น ไม่บวกไม่พูด เพราะไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ นะครับส่วนอีกข้อหนึ่งครับรักกันจริงเนี่ยอันนี้อาจารย์คำนึงพูดบ่อยรักกันจริงนะเป็นเพื่อนกันจริงต้องตักเตือนกันนะครับเมื่อเห็นว่าคนที่เรารัก ทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดแม้แต่เล็กเล็กน้อยๆเตือนกันได้ต้องเตือน อย่าปล่อยให้ความผิดเล็กๆน้อยๆมันลุกลามลุกลามลุกลามอยู่ในบริษัทที่เราอยู่อยู่ในบ้านนะครับบ้านหลังหนึ่งนะครับมีคนทิ้งขนมให้มดมันแมลงมันเดินมดแมลงมันมาไต่ในบ้านเรามันก็ทำให้คนรำคาญและเสีย เหม็นได้จริงไหมครับบ้านหลังกิฟฟารีนก็เหมือนกัน รักกันจริงเราต้องเตือนกันเห็นอะไรผิดอะไรถูก บางคนเนี่ยชอบแต่คำชมอย่างเดียว คนแบบนี้เราเรียกว่าไม่ใช่บัณฑิตจริง บัณฑิตจริงต้องรับคำติได้ ผู้มีปัญญาจริงต้องรับคำติได้คำติมีค่าดั่งทองนะครับนะสุดท้ายครับต้องให้อภัยคนเป็น เกิดให้คนข้างบนพูดไม่ดี ถูกไหมระวังนิดระวังคำพูดเกิดให้คนบางคนพูดไม่ดีเราต้องให้อภัยเป็น นี่แหละมนุษย์ มันก็สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างถูกไหม ก็ให้อภัยไปชักชักออก เพราะว่าสุดท้ายก่อนจากกันก็จะมีคำพูดว่า อยู่กับครอบครัวอยู่กับทีมงานอยู่กับพี่น้อง เขาบอกว่า อะไรนะ รับยาวเลยนะ รับยาวให้ผูกมีเสน่ห์แล้วแล้วรับยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ เนี่ยคือคำนิยามที่อยู่กับเพื่อนรับยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อก็คือต่อล้อต่อเถียงมันก็เดี๋ยวก็ทะเลาะเลิกกันเองทั้งผัวทั้งเมีย ถูกไหมเพื่อนพูดมาไม่ดีก็เขาพูดอะไรไม่ดีก็ตัดตัดทิ้งไป นะครับอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเพราะนั้นให้อภัยคนได้เป็นนะครับท่านจะประสบสำเร็จและอยู่อย่างมีความสุขคนสุดท้ายครับขอขอบคุณท่านประธานบริษัทแพทย์หญิงนรีไพบูลย์นะครับแล้วก็พี่วิรยุทธ์พี่สำอางพี่เหรียญนะครับพี่ตะวันแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จและขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
GIFF Winner.